พี่บอยหน่อยมาช่วยวงใจเกินร้อยหน่อยกลับมาหน่อยเพราะน้องก็เคยมาอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ช่วงเมื่อกี้น้องท้องครับหลังโควิดท้องไปก็หยุดไปแค่2 ปีเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกแอนแท้แท้ติแมนครับลูกแท้ๆครับผม ลูกแอนลูกบอยนี่แหละครับผม น้องไข่มุกมาอยู่ปี 4ได้เนาะแม่นบอกพี่วิน
หมดแล้ว
ปี 4ปี 5เหรอ
ปีสี่ปีห้า
6 ปี
ปี 4ปี 5 มาหยุดปี 6 ปี 7
ปีห้าเขาเฮ็ดพวกเฮ็ดอัน เฮ็ดช่อดอกไม้ขึ้นปีที่ห้า
ปีน้องไข่มุกมาอยู่ปี 5ครับ แล้วที่นี่เพิ่นก็ท้องก็เลยคลอดลูกแล้วก็เลยเลี้ยงลูกครับ ที่นี่เพิ่นก็ปรึกษากับครอบครัวเพิ่นอยู่ก็ยังบ่ทันได้ confirm ครับแต่ว่าพรุ่งนี้น้องจะมาขึ้นเวทีบางพลีนะครับ สิมาขึ้นเวทีดูอรดีแบนก็คุ้มแล้วค่ะ EP นี้แมนครับผม140ได้ดูทั้ง2วันก็คือได้ดูเมื่อวานแล้วก็วันนี้วันนี้ก็2วง ครับ2วงวงแอนเต็มวงแล้วก็วงบอยแอนเข้ามาแดนเซอร์8คนด้วยนะครับ แอนมาแดนเซอร์8คนแล้วก็นักดนตรีของแอนมาด้วยคืนนี้นะครับ แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยครับเต็มวงอยู่แล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ แล้วก็มีใหม่พัชรีด้วยนะครับออดิชั่นครับบอส ตอนนี้มันใกล้สิปิดวงแล้วครับเอ้ากะจัง ผมเปิดวันที่1 สิงหาเปิดรับผู้ใดอยากมาเป็นหมอลองหมอลำกะจังว่ากันวันที่1 สิงหา
กำลังหมั่นเขี้ยวอยู่นะ
ผมก็จะอยู่นี่วันที่29 เพราะว่าเป็นมื้อสำคัญ หยุดวันที่29 30ผมก็จะนั่งเครื่อง น้องปลายก็เสียงดีบอมาต่อ ลูกปลายนี่เพิ่นจดสัญญากับแกมมี่แล้วทีนี้แกมมี่ก็ ให้ทำสัญญากับรถอวมิตรครับ กระน้องก็เบิ่งไปอีกก่อน แต่น้องพวกเนี่ย คือ ยังรักแล้วก็ผูกพันอยู่แต่ด้วยอาจสิบ่ทันได้พร้อมที่สิมาเดินสายจังลูกปลายจังสิเขาก็ยังติดต่อกันกับแม่นมอาร์ตติดต่อกันกับ เพื่อนๆในวงอยู่ คือเขาเจ้า เขาออก ไปดีไหม ออกไปให้ขึ้นฮอดอยู่นะครับฝากผลงานไว้แต่ว่าคือจริงๆผมและแอนก็เป็นคนสนับสนุนคือเราผ่านมาทุกความรู้สึกแล้วกว่าสิมาฮอดมือนี่ตั้งวงจนฮอด จนหัวหน้าวงนี่คือผ่านทุกความรู้สึกมาเลยของการใส่อาชีพเนี่ยของการเฮ็ดอาชีพเนี่ยเข้าใจทุกคนใจทุกอย่างเลย นะครับสนับสนุนทุกคนพร้อมแต่ถึงเวลาเราถ้าเรารักผูกพันนับถือมันก็สามารถวนเวียนกลับมาเจอกันได้ นะครับ
เอ
ปีนั้นถ้าผู้ใดติดตามก็สิเห็นอยู่ผมไป
ไปรับโทรศัพท์กับพ่อไปจ้าไป รับโทรศัพท์เอาไว้ที่ก่อนจ้าขอสายใครคะ ใครโทรมาคะ โนไม่ให้กัดรับโทรศัพท์สิ
ว้าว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 
เอารับโทรศัพท์ก่อนรับจ้าก่อน จ้า ขอพี่การบอกเสียงค่อยๆพ่อ
30เจอกันวันที่30ผมก็จะบินลงนครพนมครับ อย่างไร
โอ้ยแม่บายถึงมัน เบอร์เจ้าขึ้นมาบอกว่ามันคนละปิด
ครับเมื่อคืนรำวงสนุกมากขอบคุณครับผมใครยังไม่เข้ากลุ่มเข้าตอนนี้ก็ทันนะครับเข้าตอนนี้เลยผมจะดึงเข้าตอนนี้ว่าน้องบันกูลงเหรอ
คนนี้เพชรคน
เออ กินนมแล้วก็นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้พ่อไปพาไปทำงานไปเจอ FC
มานอนมา
โอ้โอ้ดึงเสียง
เอาลูกเอามามามา
นอนนะคะนอนนะคะ
มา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 เร็วเอาลูก
เราจะไปเต้นหน้าห้างกัน
เขาเต้นน้ำบนเวทีค่ะ
ดูย้อนหลังมันก็ไม่ได้คอมเมนต์ครับ
จ้า
นี่ยังก็ลูกอะไรนะครับ
ตา
บอยมีลูกสองคนครับมีลูกสองคน ตอนนี้นะครับ จ้ะเอาอีหลามานอนมานอนเอาโอ้ยลมนอนแล้วบัดนี้ ลมนอนละเอา นอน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 แล้ว